อีกเคสหนึ่งนะครับ หลังจาก induction เสร็จก็ intubate นะครับ ใส่ tube
ถุงมือก็ ตัดมาทางนี้เลยได้พี่ป้ายตัดมาทางนี้เลย
low carb
ทำข้างนี้ไหมคะ ทำข้างนี้
ต่อ circuit นะครับ พอต่อ circuit เสร็จเปิด Desflurane 12 กดปุ่ม0เปิด flow 11 นะครับ จับนาฬิกาเริ่มต้น นาฬิกาเข้ามาโชว์ ตอนนี้ถอยหลังจาก 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า setting อันนี้เนี่ยนะครับเราเริ่ม ventilate เนี่ย เปอร์เซ็นต์ Desflurane จะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ นาฬิกาเข้ามานาฬิกา วันนี้ เห็นว่าตอนนี้ end tidal ก็ขึ้นมา 1% กว่าๆนะครับ inspire ขึ้นมา 2 ลองดูตามเวลานะครับว่าใน 1 นาทีมันจะขึ้นมาได้เท่าไหร่ end tidal นะครับ40 วินาทีผ่านไป Desflurane ก็ขึ้นมาประมาณ 1.8 2.0 เมื่อ ยังไม่ 1 นาทีนะครับ ก็ขึ้นมา 2.6 สังเกตนะครับ Inspire เนี่ยขึ้นมาแล้ว 5 นะครับ ครบ 1 นาที End tidal ก็ขึ้นมาประมาณ 3.2 นะครับ Inspire ขึ้นไป 6 นะครับ จากที่เราเปิด 12 พอแล้วครับ 1 นาทีครึ่งผ่านไป End tidal ก็ขึ้นมาประมาณ 3.6 3.7 ไปแล้วนะครับ ขณะที่ขา Inspire ก็จะขึ้นมาเป็น 6.5 นะครับ เอาละครับ จะดูว่าเมื่อครบ 2 นาทีนะครับ มันจะขึ้นมาได้ 4% โอเค ลด setting ลงมา เหลือ 5% ปรับ flow จุด 2.3 อ่ะในตัดจุด 2 ออกซิเจนจุด 3นะครับ แล้วก็จะดูว่า flow นี้พอไม่พอนะครับ เราก็ดูที่การขึ้นของ bellow นะครับ กรณี bellow เป็น ascending ถ้า bellow สามารถขยายขึ้นมาให้เต็มสุดนะเปิดให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้มันตะกี้เราเพิ่งต่อมันไม่เต็ม เอาละครับ ถ้า bellow ตีแล้วสามารถขึ้นมาเต็มทุกครั้งได้ก็แปลว่า flow พอ ถ้า flow ไม่พอ bellow ก็จะขึ้นไม่สุด เราก็ต้องเปิด flow ชดเชยนะครับ มาดูหน้าจออีกทีนะครับ งั้น end tidal ก็จะได้ stable อยู่ที่ 4% ที่เราต้องการ โดยการเปิด setting ประมาณ 5% นะครับ